รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม
กระทรวงสาธารณสุข มุ่งเน้นนโยบายสู่ความเป็นเลิศ สี่ ด้านของกระทรวงนะฮะ เพื่อสุขภาพของประชาชน เพราะฉะนั้นนโยบายแรกที่สำคัญก็คือเราเรียกว่า พี แอนด์ พี Excellence คือ Promotion and Prevention นั่นคือการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้กับประชาชน ทุกกลุ่มวัย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดเป็นหัวใจของการสาธารณสุขของประเทศ ถ้าประชาชนมีสุขภาพดีและไม่เป็นโรค นั่นคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ของประเทศนี้ ซึ่งทุกคนต้องช่วยกัน นโยบายความเป็นเลิศอันที่สองก็คือการดูแลรักษาเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นระบบการดูแลรักษาทั้งประเทศ ไม่ว่าโรงพยาบาลในระดับตำบล อำเภอ จนกระทั่งถึงโรงพยาบาลระดับจังหวัด ก็จะมีการ ร่วมมือกันเต็มที่เกิดการดูแลเป็นต่อเนื่องกัน ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการบริการเมื่อเจ็บป่วยแล้วได้อย่างเต็มที่ อันที่สามก็คือเราจะพัฒนาในเรื่องของคนของกระทรวงสาธารณสุขและคนที่ดูแลทางด้านสุขภาพต้องเป็นเลิศ มีทั้งการฝึกอบรม มีทั้งการให้ความรู้ และความรู้นั้นจะกลับไปสู่ประชาชนเองนะฮะ และสุดท้ายก็คือระบบบริหารจัดการที่มีคุณธรรมและเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งสี่ความเป็นเลิศนี้ทำได้สำเร็จนั้นประชาชนทุกคนจะได้รับการดูแล ตั้งแต่ในครรภ์มารดาจนกระทั่งถึงวันที่จากไปอย่างดีที่สุด นั่นคือความมุ่งหวังของกระทรวงสาธารณสุขครับ
รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรม มุ่งมั่นผลิตยาคุณภาพ เพื่อประชาชนได้เข้าถึงยาอย่างทั่วถึงในราคาที่เหมาะสม สร้างความมั่นคง ยั่งยืน ด้านยาและเวชภัณฑ์ของประเทศ